โอเชส สว่านมาก จะมืดแล้ว ซอมบี้มันจะมาฆ่าผม อืม นอน
โอน อะไรดังอ่ะ
หรือว่านะ ยาฆ่าเชื้อหมด
อะไรหมด
ยาฆ่าเชื้อ
ไหนอ่ะ
ที่มีค่า
ไหนอ่ะเดี๋ยวดิ แอร์ เดี๋ยวให้เขากดก่อน เดี๋ยวแจ้งก่อน
หนังวัวน้อยจัง ไป ไปฆ่าสัตว์ อยู่เนื้อหมู
ว่างก่อนว่างก่อน
อะไรอะ
อะไรหมดหรือเปล่าไม่รู้
ยาฆ่าเชื้อหมด
อ๋อ
ใช่ไหม
เดี๋ยวว่างก่อนเลย อ๋อยาฆ่าเชื้อหมด
ฟาร์มหนังวัวสักหน่อยดีกว่า วิทำ ผมไม่กลัวซอมบี้หรอก ไม่กลัวแต่มันมา ทำลายธรรมชาติ นี่ไง เอาไว้กิน ทำเป็นเสบียง ไม่งั้น ไม่งั้นถ้าเราไม่มีอาหาร เราจะฟูเลือดตัวเองไม่ได้
มีทางกัน
ผมมีความดื้อรั้นมาก ที่จะอยากเข้าไปในเหมือง
เบาๆเบา
วิแกะ ชิป ชิปแกะ เช็ดคอไก่มีดอก ไอเมียแกะ ซ่าไม่แกะ เธอจะซ่าไม่แกะ เจอหมูเจอแกะ เอาไว้เป็นเสบียง คือเนี่ยอาหาร เออตาย ฟาร์มเวล จะใช้เวลในการเอนชาร์ นี่ อุ้ย เค เอฟ ซี มานี่ มันดื้อจริง เดินโบย skeleton มาจากไหนอ่ะ ดาบ
อ่าแม่มาแล้ว
ดาบหินจะพัง
ไปคุณจูน เซเว่นยังไม่มีนี่กินข้าวยัง
ยังเลย
โอ้โหข้าวลูกยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่มีฐาน
เซเว่นทำไม
ฐานหินอยู่ไหนฐานหิน
ไม่มีอะไร มากินข้าวลูก
สามารถ
เล็กกินยาหลังอาหาร
วาชีสเอายาฆ่าเชื้อหมดละ เพิ่งออกเลยเมื่อกี้
ออกแล้วนะ
อืม
เรามีหนังสาม
มาเร็ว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  จะเอาข้าวหรือเอา กล้วยแม่กล้วยปิ้งมาด้วยนะ โอ้ย ไอ้ออยรู้ได้ไงวะ
ครับดาบไปเยอะ
เธอโพสในนี้เหรอ
ก็โพสต์ไอ้จูนอยู่
บ๊ายบายครับ
ได้จูบรู้ได้ไง
จูนเหรอ
เออ
ไม่ได้ติดต่อกับจูนนั่นนะ ไม่ได้
ไม่ถามว่าจูนเป็นไร